ราชวงศ์จักรียังคงมีบทบาทสำคัญ แม้จะเปลี่ยนจากกษัตริย์ผู้ปกครอง มาเป็นสัญลักษณ์ของชาติ และผู้อุปถัมภ์ศาสนาและวัฒนธรรม แต่เกมการเมืองเบื้องหลัง กษัตริย์ไทยก็ยังมีความสำคัญระหว่างฝ่ายการเมือง ประชาชน และกองทัพ ซึ่งมีความร่วมมือและความตรึงเครียดกันอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะช่วงที่รัชกาลที่ 8 จบชีวิตลงอย่างลึกลับ ซึ่งณปัจจุบันนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาที่ถกเถียงกันถึงความจริง รัชกาลที่ 9 พระมหากษัตริย์ที่ยังคงอยู่ในจิตใจของประชาชนไทยอย่างยาวนาน เกือบ 7 ปี ที่ต้องเผชิญกับความท้าทายที่หลากหลาย ทั้งการเมืองโลก การเปลี่ยนแปลงภายในประเทศ และบทบาทของกองทัพที่มีอำนาจมากขึ้น รัชกาลที่ 9 ทรงมีความพยายามที่จะรักษาความสมดุลระหว่างอำนาจรัฐต่างๆ ทั้งรัฐบาล กองทัพ ตัวพระองค์ และราชสำนัก